ร้าน FROSTY HAVEN ร้านรับฟาร์มราคาถูก map Anime Rangers X ปลอดภัย ส่งงานไว รับฟาร์มอีเวนต์ใหม่ หาตัวรับ อี โอ ตัวละคร ครบจบในที่เดียวกัน แถมยังมีระบบเว็บไซต์ สามารถให้น้องๆเนี่ยไปเลือกซื้อได้ ไอ ดี ตามชอบเลย ถ้าสนใจเนี่ย ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ และยังมีผู้ชมอีกมากนะครับ ที่ดูคลิปวิดีโอของผมเนี่ย แล้วก็ยังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ฝากกดติดตาม คนละหนึ่งติดตาม และคนละหนึ่งไลค์นะครับ เป็นกำลังใจในการทำช่องของผมนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีพี่ๆ น้องๆ นะครับ วันนี้อยู่กับพี่นะครับ NewX_CH ครับ ซึ่งวิดีโอนี้นะครับจะเกี่ยวกับอัปเดตนะครับ ไอ ดี Noob to Pro เนาะอาจจะตั้งชื่อซีรีส์เป็นประมาณนั้นเนาะอ่างั้นก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะสรุปสั้นๆ และเข้าใจง่ายๆสำหรับ อี พี สอง นะครับว่าอัปเดต ไอ ดี พี่เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเนาะคือในตอนนี้นะครับพี่ก็เลเวลห้าสิบสามแล้วเนาะแล้วก็ได้ทำการฟาร์ม Star Pass มา ซึ่งใน Star Pass นะครับของเวลยี่ห้าเนี่ยจะมีตัวดันเต้เนาะซึ่งเก่งมากๆเลย แล้วก็ในเวลห้าสิบเนี่ยจะมีตัวของเวอร์จิลนะครับพี่เพิ่งฟาร์มเสร็จร้อนๆเมื่อกี้เลยเนาะแล้วก็ให้ของ Evo มาด้วยถ้าพี่จำไม่ผิดนะนี่นะเวอร์จิลนะซึ่งเป็นตัวที่โหดมากอีกตัวเนาะในตอนนี้ใน ไอ ดี พี่นะเนาะก็จะมีตัวอ่าเป็นเวอร์เอยไม่ทุยเป็นดันเต้เนาะน้องๆเออดันเต้โมนาดนะประมาณนี้ stat ก็ประมาณนี้นะพี่ไม่ได้ปั้น stat เลยแต่ว่าได้โมนาดมานะอ่าต่อมาเป็นเวชิต้านะเวชิต้าตัวนี้เนี่ยคือยังไม่ได้อีโวเนาะอ่ะเวชิต้าตัวนี้ยังไม่ได้อีโวเนาะได้มาเป็น buff เป็นเดดไอมาเนาะแล้วก็มีตัวปั๊มเงินเนาะที่พี่ใช้อยู่เป็นสปีดวากอนเนาะอ่าประมาณนี้ซึ่งในตัวใน ไอ ดี พี่เนี่ยก็จะมีประมาณนี้เนาะคือบังเอิญพี่สุ่มซองจินวูก็สุ่มโกโจมาด้วยเนาะเพราะว่าอนาคตอาจจะได้ทำเนาะอ่ะซองจินวูเนาะเพราะเห็นเป็นตัว meta อยู่ในตอนนี้นะซึ่ง damage แรงมากแล้วก็ mechanic ในการเล่นเนี่ยบอกเลยว่าหลากหลายมากปรับใช้ได้เรื่อยๆเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับเงินพี่ก็มีประมาณนี้เนาะส่วน gem เนี่ยตอนแรกพี่มีสามหมื่นมั้งพี่ไปสุ่มตู้ของเอาซองจินวูอะโอ้โหกว่ามันจะออกอะพี่โดนไปสองรอบจุกอยู่อะคือรอบแรกมันออกข้างตู้เว้ยแล้วรอบที่สองเนี่ยมันออกหน้าตู้แล้วในตอนเนี้ยเราจะไป อีโวของตัวของเวอร์จิลกันดีกว่าเนาะไปดูกันเลยดีกว่าเวอร์จิลเนี่ยเขาบอกว่าเป็นตัวที่โหดเนาะน้องๆนะอุ้ยก่อนเราจะ อีโวสุ่ม buff ก่อนไหมเอาเรา อีโวก่อนละกันซึ่งของ อีโวเนี่ยพี่ได้ฟาร์มมาประมาณพอสมควรแล้วนะอ่ะอุ้ยสีฟ้าเหรอสีฟ้าขาดสิบเจ็ดอันใช่ไหมเดี๋ยว craft ก่อนสิบเจ็ดอันคือพี่พี่ craft ของมาประมาณพอสมควรอยู่เนาะอ่ะสีเขียวขาดเหรออ้าวอย่าบอกสีเขียวขาดเลยใช้สีเขียวไหม โอเค นี่คือเวอร์จิลพี่เนาะ อุ้ยแต่ว่ามันอัพ stat ให้ด้วยนี่ ตอนเรา อีโวอะ เราไปเปลี่ยน stat ก่อนดีกว่าน้องๆ เฮ้ยนี่ความรู้ใหม่พี่นะเนี่ย เดี๋ยวเราไปเปลี่ยน stat ให้เวอร์จิลกันหน่อยไหม อยู่ไหนวะ อ่า รีโลโอเนาะ Z บวกไหม คือพี่ตอนนี้พี่คิดอยู่นะว่า พี่จะทำตัว Z บวกให้ดันเต้โมนาดพี่หรือเปล่าเนาะ คิดอยู่ Z หรอ Z บวกได้ไหมอ่ะ S หรอ นี่คือความโลภนะน้องๆ เออ อ่ะ อันนี้ดีกว่า เออ ประมาณนี้ดีกว่า Z หรอ ถ้าไม่ใช่ Z Z ก็โอเคอยู่นะ อืม เฮ้ย อ่ะ พี่ใช้อันนี้แล้วกัน ส่วนของตัวดันตี้เนี่ย พี่ดันบังเอิญสุ่มรีโอโอเนาะ รีโอเออ เนี่ย ได้ Z บอกอันนึงก็ถือว่าโอเคแล้ว อ่ะ ประมาณนั้น ทำไม อีโว อีโว เลยดีกว่าไหม ปั๊บ นี่ อีโว ปุ๊บ ตอน อีโว มันจะกลายเป็น Z บวกสองช่องนะน้องๆ คือ stat เก่าอ่ะ เหมือนตอนเขาบอกว่า อีโว เนี่ยมันจะ อีโว stat เนี่ยได้สูงสุดแค่ Z บวกเนาะ อืม ใช้เงินหมื่นหนึ่งนะ แล้วก็ใช้ของประมาณนี้เลย ไป ปุ๊บ จังหวะนี้มาแล้ว เวอร์จิลนะ เขาบอกว่าโหดมาก เวอร์จิลอะ แล้ว stat Z คู่ด้วยประเด็น เดี๋ยวพี่ขอดูกันนะว่า บวกเยอะไหม stat stat ของเป็น Z บวกใช่ไหม ซึ่ง Z บวกนี่มันจะอยู่ระดับ อ่า ยี่สิบเอ็ดจุดหกหรอ Attack ยี่สิบเอ็ดจุดหก อุ้ยก็เยอะนะ อุ้ยเยอะนะเนี่ย เยอะอยู่เนาะ ระยะ สิบจุดเก้า เอาพอได้ พอได้ พอได้ สำหรับ Z บวก เรามาสุ่ม buff กันเลยดีกว่าน้องๆ มา คือในคลิปวิดีโอเนี้ยนะพี่จะสุ่ม buff ให้สองตัวเนาะ มีเวอร์จิล แล้วก็เป็นตัวของตัว buff เงินเนาะ อยู่ไหนไม่รู้ นี่ตัวนี้เนาะ เราอาจจะได้ใช้เนาะลง คือพี่ตอนนี้พยายามทำหาทีมที่สามารถลงซิดได้เนาะ ลงโซโล่คนเดียว อ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่า อ่ะพี่ก็จะเปิดประมาณนี้เนาะ เอาแค่ buff ลุงเนาะ เออ ประมาณนี้ เอาแค่ buff ลุง น่าจะออกอยู่นะ อ่า เอาบิด บิดไว้ใช่ไหม โอเค buff ลุงมีทั้งหมดกี่ buff สี่ buff โอเค เราเริ่มกันเลยดีกว่า buff ลุงนะ ต้องเป็น buff ลุง ไม่งั้นก็เป็นบิดเนาะ อุ้ย ฟอร์จูน ฟอร์จูนนี่เดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ตัวตังเนาะ อีกตัวหนึ่งระดับ legend ออกไหม โอ้ขนาด แปดโลยังออกโมนาด อันนี้จะเหลืออะไร โอ้แต่ยี่สิบกว่าโลเลยนะที่พี่สุ่มให้เบจิต้าไปอ่ะ เออ ได้เดทไอมา หมดซะมั้ง ร้อยโลว่าไง ร้อยโล สองโลสิบบาท ออกเลยไหม ออกไหม พี่ใช้สูตรนี้ตลอดเลยนะ มันก็ออกบับลุงนะ แต่พี่พี่ขอหมกสูตรนี้ไว้ก่อน ถ้าถ้าคลิปวิดีโอเนี้ยพี่ได้ buff ลุงอะแสดงว่าสูตรพี่ใช้ได้ผลละ อ่า ลองก่อนลองก่อน ออกไหม buff ลุงออกไหม ไม่ออกปะเนี่ยน้องๆ ใช่ไหมโห คือตอนพี่อัดคลิปเนี่ย ไม่ออกเลย แต่ว่าพอพี่ไป stream หรือเล่นคนเดียวเนี่ย ดันออกเว้ย เออ โชคชะตาช่างทำร้ายพี่ยิ่งนัก ดูดิแล้วเหลือหกสิบกว่าโลแล้วอะ อุ้ย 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 ลุงก็ไม่ค่อยเอ้ย ทุย อุ้ย อ่า โซล่าเหรอ โซล่าบอกว่าไงบ้างอ่ะ บวก damage สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ลบ speed โจมตีห้าเปอร์เซ็นต์บวกระยะยี่สิบห้า อ่า unit เหรอ สามารถ สีหินเหรอ Star Increase Length Light Increase Damage อ๋อ and Attack Speed โอเค เอานี้ละก่อนเนาะ เอามาใช้ก่อน อ่ะ แล้วก็ตัวต่อมา อุ้ยก็ถือว่าดีนะ buff ลุงออกอยู่ ต่อมาจะเป็นตัวตังเนาะ ตัวตังซึ่งพี่จะใช้ตัวนี้ พี่ล็อกไว้เนาะ อ่ะ แล้วก็มาพาดเอา Fortune อ่ะ ไป คือถ้าได้สองตัวก็โอเคเลยนะ พี่ตั้ง Fortune ไว้ใช่ไหมโอเค คือในตัวของ Speed Wagon เนี่ย พี่ใช้ reroll ไปประมาณ เท่าไหร่อ่ะ ประมาณสามสิบแปดมั้งกว่าจะได้ Fortune มาเนาะ ถ้าในคลิปนี้ได้สองตัวเลยก็ดีเนาะ เออ แบบ อ้าว เว้ย ทำไมพี่โชคดีอย่างเงี้ย Fortune เลยนะ เออ ได้ครบแล้วนะ ใช่ไหม แต่พี่ unequip เอาก่อนเนาะ เออ เราต้องใส่ตัวตังไว้ก่อนใช่ไหม เดี๋ยวตัวตังพี่จะไว้ช่องท้ายๆเนาะ อ่า ตัวนี้ใช่ไหม เดี๋ยวพี่จะ อุ้ย อุ้ย มี cosmetic ด้วย เดี๋ยวลองไว้ที่หลังดีกว่า พี่ชอบของดันเต้มากกว่า ไหนดูซิ พี่จะเพิ่มเลเวลมันก่อนเนาะ ฟิว พี่จะฟิวกับตัว Legend ก่อนเนาะ Select Rare Epic Legend โอเค คือตัวไหนที่พี่ใช้นะพี่ล็อกไว้แล้วเนาะ อุ้ยเวลมาสี่สิบสองเลยเหรอ อันนี้ตัว อ่า ใช่พี่ล็อกแล้วตัวไหนพี่ใช้พี่จะล็อกไว้เนาะ แล้วก็มาฟีดเนาะ พอไหม Add all คลิกดีกว่าไหม พี่กลัวแบบพี่ไม่รู้ว่า add all เนี่ย มันจะทำให้แบบว่าไอเทมแล้วหมดตัวเลยหรือเปล่าแบบเวลมันเกินหรือเปล่า กดมือชัวร์กว่าไหมน้องๆ แต่พี่ตัดคลิปไปตอนที่พี่อัพใกล้จะเสร็จแล้วดีกว่า อ่ะน้องๆ โอเค เอาแค่เวลหกสิบเนาะ เราจะไม่อัพเกิน ก็กด freeze ไปเลย อ่า ตอนนี้เวอร์จิลเราเวลหกสิบเนาะ แถม stat เป็น Z บวกด้วยเนาะ ถือว่า แล้วก็เป็น stat ที่แบบว่า ไอ้นี่ด้วยนะ damage กับระยะ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากเลย อ่ะ ประมาณนี้ ซึ่งเราจะมาจัดเนาะ ตัวนี้ ตัวนี้ เบจิต้าพี่ก็ยังไม่ได้ อีโว นะน้องๆ อืม ลองดูก่อนไหมว่าใช้สองตัวจะผ่านไหม เวจิต้ามันก็โหดอยู่แต่อาจจะไม่ใช่ เพิ่มตัว damage ไปอีกตัวแล้วกัน อ่ะ พี่เพิ่มตัว damage ไปเนาะ แล้วก็ใช้เป็นตัวเงินสองตัว ซึ่ง อ่า ชิป หายแล้ว สปีดวากอนพี่หายไปไหน โอ้ พี่ไม่ได้ล็อกสปีดวากอน โอเคน้อง สปีดวากอน buff ฟอร์จูนเราไปแล้ว ชิบหายการช่าง และ reroll แล้วเหลือไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปสุ่มดิ ออกไหม อุ้ย พี่โน้ตคลิปวิดีโอนี้จะสั้นๆ ชิบหายแล้ว สปีดวากอนฟอร์จูนอีก โอ้ย พี่ลืมล็อกได้ไงอ่ะ เนี่ย ไอตัวนี้ดันเสือกล็อก โอ้ย สปีดวากอนฟอร์จูนพี่ไปแล้ว อุ้ย ตู้เป็นตัวนี้อ่ะ เดี๋ยวน้องๆ ย้อนไปดูต้นคลิปเนาะ เออ ว่าพี่ทำสปีดหายไปแล้ว สามสิบโล อุ้ย ใจพี่เต้นตึกๆเลย เหลือยี่สิบกว่าโลเอง ตื่นเต้นอะ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ น้องเสียดายอ่ะ โอเคเรียบร้อย สปีดวากอนเราไปแล้ว พี่นึกว่าพี่ล็อกไว้แล้วเนาะ เออ พี่ก็เลยกด ฟีดออลเลย แล้วแบบไปแล้ว สปีดวากอน โอ้ ระบับอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยหารีโลมาเปลี่ยน อ่ะ เราใช้เป็น ลองไปลง อีเวนต์ซิตกันเนาะ สำหรับ ไอ ดี นี้เนาะ โอ้ สปีดวากอน โอ้ แต่ได้นี่ฟอร์จูนมาแทน อะไรเดี๋ยวรีโลเรา เราต้องหารีโลมาเปลี่ยนสปีดวากอน เราต้องวางตัวเงินก่อนเนาะ โอ้ แล้วเสียดายจัดเลย สปีดพี่ สปีดฟอร์จูน แต่อย่างน้อยมันก็น่าจะหาง่ายกว่าบัฟลุงหรือเปล่า ใช่ไหม น่าจะหาง่ายกว่าบัฟลุงเนาะ อ่ะมามา เลือดเท่าไหร่ เลือด เลือดเยอะอยู่ ไหวปะวะ เดี๋ยวรอปล่อย พี่รอปล่อยไปรอบนึงก่อนเนาะ เดี๋ยวขอฟาร์มตังก่อนนะ น้องๆ เดี๋ยวพี่จะวางตัว อาจจะเป็นเวอร์จิลไว้ตรงนี้ตัวหนึ่ง เดี๋ยววาง คือดันเต้มันวางได้ตัวเดียวใช่ไหม แต่พี่ขอลองวางกันมอนก่อนนะ ต้องอัปเกรดเวฟหน้า โอ้ตังได้น้อยอยู่อะ ไหวไหมวะ ลุ้น ลุ้นจัด เฮ้ยไม่ใช่ วางผิดตัว เดี๋ยว ก็ว่าอยู่ ตายแล้วพี่ล้นละ เดี๋ยวนะ นี่ต้องวางตัวนี้ โอ้ล้นละล้นละ ผ่านเลยเนี่ย วางกันบ้านหน่อยไหม เฮ้ย อย่าบอกนะว่า ชาโด อุ้ยเปลี่ยนเป็นชาโดแล้ว แสดงว่าเวอร์จิลนี่ก็ไม่ได้แรง แรงขนาดนั้นนะ การมอนหลุดไหวไหมเนี่ย โอ้ย หน้าจอแทบระเบิดแล้ว โอ้ พี่ต้องปิดว่ะ น้อง พี่ไม่เห็นอะไรเลย แต่เลือดก็เหลือไม่เยอะนะ สี่มาละมาละ สี่หนึ่ง สี่หนึ่งสองสาม สี่หนึ่งสองสาม กดยัง ให้กดยัง ยังใช่ไหม เฮ้ยมันให้กดยังเนี่ย สี่ หนึ่ง สอง สาม บ้านแตกเปล่าวะ อ๋อ เวอร์จิลใช่ไหม ต้องคุมระยะนี้ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ ก็มีประมาณเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวพี่ขอหาวิธีการเล่น อ่า หาตัวซิดก่อนเนาะ ถ้าใครชอบนะอย่าลืมกดไลค์และกด ซับ ซับสไครบ์คลิปด้วยพี่ด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ บ๊ายบาย